ใครที่มีปัญหาปากเหม็น แปรงฟันยังไงมันก็ไม่หายจ๋าขอแนะนำยาสีฟันอีฟหลอดนี้เลยค่ะจ๋าไม่ได้มาแนะนำเพราะว่ามันเป็นของของจ๋าที่จ๋าขายนะ แต่จ๋ามาแนะนำเพราะนี่คือยาสีฟันที่ดีที่สุดในชีวิตที่จ๋าเคยใช้มาเลย ที่สำคัญที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือใช้ก่อนนอนนะคะ แล้วตื่นมาบอกเลยว่าน้ำลายไม่บูดกลิ่นปากไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว อันนี้ไม่ต้องเชื่อจ๋าก็ได้ อยากให้ทุกคนลองใช้ดู และลองสัมผัสดูเลยนะคะ ตื่นมาแล้วลอง อย่างนี้แล้วคุณจะรู้เลยว่าน้ำลายของคุณเลยไม่บูด กลิ่นปากมันเลยไม่ค่อยมี เวลาใช้ไม่ต้องใช้เยอะใช้แค่นิดเดียวพอแบบเม็ดข้าวโพดอะนิดเดียว ฟองก็เยอะหลังใช้ปุ๊บ คุณจะรู้สึกว่าปากเนี่ยมันสะอาดและสดชื่นโดยที่ไม่ต้องบีบยาสีฟันเยอะๆแบบที่คุณเคยใช้กันมา ตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรกว่า สิบเจ็ด ชนิด ลดการอักเสบต่างๆในปากได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเหงือกนะคะ หรือว่าแผลในปากที่สำคัญทำให้ฟันของเราขาวสะอาดอีกด้วย แบบนี้ ที่สำคัญกลิ่นของมันไม่เหมือนกลิ่นสมุนไพรทั่วไป มันเป็นกลิ่นสมุนไพรแบบ modern แบบสไตล์ของอีฟที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันคือยาสีฟันที่ทันสมัย เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เขาใช้กัน บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดที่จ๋าเคยใช้ ไม่ต้องเชื่อจ๋าก็ได้ วันนี้จ๋าขอให้ทุกคนได้ลองใช้ดูแล้วคุณจะรู้ว่ากลิ่นปากอ่ะมันหายได้จริง ถ้าคุณเลือกใช้ยาสีฟันที่ดี ฝากไว้ด้วยนะคะ ยาสีฟันอีฟ ยาสีฟันที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศ ไม่ปากเหม็นอีกต่อไป ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย